ฮักCHANNELนะคะ สวัสดีค่ะ ขอส่งความสุข ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาชม กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบารมีหลวงปู่ทวด บารมีพระยาสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ ประทานพร คุ้มครองกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ